เมื่อกี้ว่าโหดแล้ว ข้อนี้โหดกว่าถึงกับเลือดสาดเลยป่ะ
สุดๆเลยล่ะ
เตือนภัยเลยเหรอ
เอาเลยไหมล่ะ
ก่อนเอาเนี่ยอยากเห็นน้องไม้เต้น
โอ้โห
นี่เต้นเมื่อกี้นะ พี่หญิงนะ ยิ้มอายเลย
พี่หญิงนั่งอยู่
เซ็กซี่มากเอามามามา
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะน้ำตาร่วง
มาเซ็กข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเลือดตกยางออก
Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด
ตักนั่นแหละคนแรก
ครับได้ค่ะได้ค่ะพี่
ตอบว่าราศีธนู มันสะใจตรงที่ได้ตอบไหมเนี่ยแหละใช่ไหม
เพราะว่าดูเขางงๆก็ ฉันก็เป็นห่วงเขาตรงนี้แหละค่ะ
ว่าเขาอยู่ในห้อง
ก็มันก็อยู่แต่อย่างเงี้ย ไม่ยอมออกมาข้างนอกเลยไง
เขาแค่ทำการแสดงให้เรา
แต่เนี้ยคือรักหลอกจึงเตือนนะจ๊ะไหม
อ่า ได้ได้
เปลี่ยนเป็นมาหยอกเล่นแทนได้ไหมครับ
อย่านะกลัวจริงนะ
มึง
ทิ้งลูกทิ้งผัวเลยนะ
เคยเคยโดนไหมไม้ ราหูอม
รอขนาดนี้ทิ้งลูกทิ้งผัวมาได้เลยนะเออเอามาพี่เจครับ
ผมย้ำที่เดิม
ราศีกุม
ผมตอบมาประมาณสามสี่รอบแล้วมันต้องออกสักที
ตามหวยเขามั่นใจเขามั่นใจ
มั่นใจ
เขามั่นใจ
สงวดอ่ะ
พี่บอยมาตอบว่าราศีมังกร
พี่ตาคะให้อภัยหนูนะคะไม่เป็นไรจะปอยแม่หมอคือปอยตอบพี่พี่ก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่าช่วงนี้พี่ตีกับผัวบ่อย
มันต้องมีบ้างแหละ พี่อาครับเอามาตอบว่าราศีมังกร
คิดว่าเป็นคุณตั๊ก
ครับ
เพราะ
เพราะว่าน้องปอยไปอ่าน magazine มา
เชื่อน้องปอย
เชื่อน้องปอย
มาพี่โบวี่โบวี่ตอบว่าราศี ราศีกรกฎค่ะ
น้องเนย
เลือดออกไปแล้วเมื่อวันที่แล้ว
ไม่คือมาครั้งแรกใช่ไหมอ่ะเราก็คิดว่าน่าจะมีสักข้อหนึ่งเนี่ยแหละที่ได้ออกเออเราไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
เอ้ยเนยไม่เคยมาเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เฮ้ยคนหลังต้องมาบ่อย
เออมาบ่อยๆดีอย่างนี้
ใช่ก็เลยแบบลุ้นๆว่าอาจจะเป็นราศีนี้หรือเปล่า
มาแล้วก็มีชีวิตชีวาบางคนไม่ต้องมาก็ได้
ๆมาแอนดี้ครับ
ผมขอตอบว่า
ราศี ราศีตุล เป็นพี่แม่
พี่แม่
อ้าวเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันมี sixth sense อะไรบางอย่างตอนที่เดินออกมาเมื่อกี้นี้ตอนแรก
จริงเหรอ
มีเกือบสะดุดนะครับ
แค่นั้นเนี่ย
เขาละเอียดมากเลยนะเขาละเอียดมากเลยนะ มีดุดด้วยเหรอ
คือมีมีมีดุดนะถ้าไม่ได้จับไว้นี่คือตอนหน้าอาจจะแตกได้อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนที่มึงจะไปดูคนอื่นมึงดูแขนตัวเองก่อน
เร็วเอามาน้องเนยน้องเนยตอบว่าราศีราศีค่ะ
ไม่มีอะไรเลยหนูแค่อยากตอบผู้ชาย แล้วผู้ชายมันก็คือไปหมดแล้วเหลือน้อยแล้วก็เลยเป็นพี่บิ๊กละกันอะไรเงี้ย
มาพี่ซันครับพี่ซันตอบว่าราศี
พี่แม่
ทำไม
ทำไม
ทำไมอะหน้าตาฉันเหมือนจะมีเคราะห์เหรอ
ผมตามพี่แอนดี้ครับ
อ้าวอ้าวพี่หญิงคะ
พี่หญิง
พี่หญิงตอบว่าราศีราศี
มังกรพี่ตั๊ก
พี่ตั๊กค่ะ อันนี้สังสังเกตจากออร่าหรือสังเกตจากเงาที่มันทะมึนทะมึนคะ
สังเกตจากกิจวัตรประจำวันต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก มันมีความเป็นไปได้ในการทำกับข้าวให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
ที่พูดมาเนี่ยพี่ไม่เคยทำเลย
แล้วเขาไม่ได้เลี้ยงลูกเขายังคุยกับหมาที่บ้านเลยอ่ะยังต้องการเครื่องแปลภาษาหมาเลยลูก
ไปส่งโรงเรียนคุณคิดว่าเขาไปส่งไหม เขาใช้แท็กซี่ไปส่ง คุณอาจจะคิดว่านี่คือเรื่องล้อเล่นสำหรับคนที่มีลูก เขาใช้แท็กซี่ไปส่ง
แม้แต่มีน้านั่งไปด้วย ทั้งไปทั้งกลับ
จนตอนนี้พี่ภูคิดว่าแท็กซี่คือพ่อที่แท้มาถึงไม้ไก่ทองครับผม
ตอบว่าราศีตุลค่ะ
พี่กะละแม
กะละแมทำไมทำไม
เออทำไมอ่ะ
คือว่าเมื่อกี้สัมผัสและเห็นเป็นภาพผุดขึ้นมาใน
เฮ้ยอะไรวะจริงเหรอ
เขามียานทิพย์ยานทิพย์ไหมยานทิพย์
อยากโดนสิงไหมอยากโดนสิงไหม
ไม่ครับคือจริงๆตอบตอบตามพี่แอนดี้นะครับ
อะไรอ่ะพวกเนี้ย
เหตุผลแอนดี้
ทำไมอ่ะเพราะว่า
เพราะเมื่อกี้หันไปหันไปแล้วเห็นพี่แอนดี้นั่งเพ่งเล็งอยู่ไงครับ
ก็เลยเชื่อ
จริงๆเจ๊ผมบอกเลยว่าเจ๊กำลังมีเคราะห์
เฮ้ย พี่แม่ตอบว่าราศีราศี
มังกรพี่ตั๊กเออ
เอ๊ะเขาดูจากผิวเหรอคิด อันนี้อันนี้ทุกคนเขาไม่ได้โดนของนะเขาแค่
เออเอ้ยคุณเห็นเนี่ยคุณอาจจะเห็นเอ๊ะดูหมองหมองๆไม่ใช่เขาดูหมองนะครับเป็นสีผิว
สี เขาเออเม็ดสีของเขา
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องหมองอะไร
แล้ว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 ดูช่างกล้องจับฉันกับพี่ตั๊กสองคน
แล้วก็ดัน
แล้วดูดูเออแล้วดูดู ชัดลึกชัดตื้นชัดลึกชัดตื้นกันอยู่เนี่ย
ว่าพี่บิ๊กพี่บิ๊กไม่รู้จะเลือกใครพี่บิ๊กตอบราศี
บิ๊กเองเหรอ
ตัวเอง
ไม่คือจริงๆแล้วก็ไม่หนึ่งก็ไม่รู้จะทายใครด้วย ก็เลยเรื่องไม่ดีก็ไว้ที่ตัวเองดีกว่า
ดูดี
อ้าวหมดแล้ว
หมดแล้วอาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเลือดตกยางออกคือราศี
มีคนถูกไหม
มีคนถูกนะครับ ราศี ราศี